วันนี้ครับเราก็ได้เคลียร์หน้าบ้านของเราครับ เพราะว่าเราก็ต้องกักตัวอยู่บ้านนะครับช่วงนี้ ซึ่งเราก็ได้ ไปนำดินมาจากที่สวนครับ แล้วก็ และนี่ครับผักชายาหรือคะน้าเม็กซิโกนะครับ ซึ่งได้ไปเอามาจากน้าข้างบ้านนะครับ เราก็จะมาตัดแต่งใบของเขา กันเลยนะครับ นี่คือยอดอ่อนนะครับ เราก็สามารถเก็บไว้กินต่อได้ครับ เราก็จะตัดแต่งใบของเขาครับ เสียบลงไปเลยครับ การที่เราตัดแต่งใบแล้วก็ตัดยอดของเขาออกเนี่ยครับ มันจะทำให้ลดการคายน้ำ แล้วก็ ทำให้แตกหน่อแตกพุ่มสวยได้ครับ
ดูน้องมึงอด <laughs> อดกล้วย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็การติดตามของ ผักชนิดนี้นะครับ เราก็จะมาติดตามพร้อมกับการปลูกผักชนิดอื่นๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ